เทคนิคง่ายๆในการรักษาสิวที่คออกแล้วก็หลังนะผมนะเคยเป็นคนหนึ่งที่เมื่อตอนวัยรุ่นเนี่ยชอบออกกำลังกายแล้วเหงื่อออก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกทีไรเนี่ยมันจะมีปัญหามีสิวขึ้นตรงคางตรงนี้ มีสิวขึ้นที่คอแล้วก็หน้าอกกับหลังนะครับ แล้วก็เวลาเราแกะแกะแกะไปมันก็จะมีรอยดำเต็มไปหมดเลยอะนะครับใส่เสื้อคอกว้างหรือว่าถอดเสื้อขึ้นมาคือมันไม่สวยเลยนะครับ ผมใช้วิธีการรักษาง่ายๆแบบนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งคืออย่าบีบ เพราะเวลาเราบีบเนี่ยเนื่องจากในสิวแต่ละเม็ดของเราเนี่ยจะมีเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรานะครับปะปนกันอยู่พอเราบีบมันแตกมันจะกระจายออกด้านข้าง นึกภาพตามนะ มันกระจายออกด้านข้างดังนั้น พอเราเอามือไปถูมันไปเกามันอะมันก็กระจายออกทำให้ตอนแรกมีแค่ไม่กี่เม็ดแล้วมันก็กระจาย ใครเคยเป็นแบบนี้จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยว่ายิ่งบีบยิ่งกระจายดังนั้นหนึ่งคือห้ามบีบ ข้อที่สองคือปล่อยให้มันแห้งเอง วิธีการก็คือสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ผมไปศึกษาดูนะเขาพบว่ามันมีสารบางอย่างนะจำพวกไตรโคซานสารหลายๆชนิดเนี่ยผมเอามันรวมกันนะกลายเป็นสบู่ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Acne Body Soap ตอนนี้ผมใช้นะครับกับหลายๆคนที่มาปรึกษาผมนะครับ Acne Body Soap เนี่ยใช้ง่ายมากเลย ร่างกายปกติเราก็อาบน้ำไปครับ แต่เฉพาะบริเวณที่มีสิวก็มีคอนะครับ มีหน้าอกมีหลังเนี่ยเราฟอก Acne Body Soap ไว้นะครับ แล้วทิ้งไว้ หนึ่ง นาที ระหว่างนั้นทำอะไร แปรงฟันก็ไปแปรงฟันไปล้างหน้านะครับ แล้วพอเราเสร็จขบวนการอื่นๆ เราก็มาล้างตรงที่เราฟอกออกนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แค่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ย มันจะค่อยๆแห้งลง แห้งลง แห้งลงนะครับข้อสาม วิธีการนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ในอนาคตสิวมันขึ้นเยอะนะครับ คือการใช้โทนเนอร์เบอร์สี่ โทนเนอร์เบอร์สี่เนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อช่วยยับยั้งนะครับทำให้ความมันส่วนเกินบริเวณคอบริเวณหน้าอกกับหลังเนี่ยมันลดลงนะครับจนกระทั่งไม่เป็นสาเหตุทำให้เกิดสิวในอนาคต ดังนั้นใครก็ตามซื้อสำลีนะครับมาเอาโทนเนอร์นะครับ เทให้ชุ่มเลยนะ แล้วก็เช็ดตั้งแต่คอลงไปถึงหน้าอกแล้วก็หลังนะครับ มันจะช่วยทำให้หลังจากใช้ไม่เกิน ห้า นาทีจะรู้สึกถึงความแห้งเลย เพราะมันจะไปช่วยทำให้ น้ำมันส่วนเกินเหล่านั้นนะถูกกำจัดออกไปแล้วก็สต็อปมันไว้ทำให้น้ำมันมันเกิดน้อยลงน้อยลงนะครับสำหรับใครก็ตามอยากจะทดลองใช้ ผมให้โปรพิเศษแหละช่วงทดลองใช้นะครับ ให้แค่คนละหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น โทนเนอร์ปกติ หนึ่ง ขวดจะราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เลยนะทุกคนขวดใหญ่มาก ส่วน Acne Body Soap เนี่ยน่าจะใช้ได้ประมาณ สาม เดือนเป็นอย่างน้อยเลย Acne Body Soap เนี่ยสองร้อยห้าสิบ ดังนั้นให้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ใครพิมพ์คำว่ารับหนึ่งคู่ ใครพิมพ์คำว่ารับหนึ่งคู่นะครับ จะได้ Acne Body Soap สองร้อยห้าสิบ แล้วแถมฟรีโทนเนอร์ ขวดใหญ่มาก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทไปเลย ดังนั้นจ่ายแค่ สองร้อยห้าสิบ จะได้ สองร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปเลยทุกคนนะครับ ให้เฉพาะคนละหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น แล้วขออวยพรให้ ผิวของทุกคนกลับมาสวยหล่อเหมือนที่ผมเป็นนะครับ ในเร็ววันรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ